สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชา และกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่าน อาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชา อาจารย์เป็นนักตรวจดวงชะตา เป็นนักพยากรณ์ โดยใช้บารมีพ่อท้าวเวสสุวรรณสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์ และอาจารย์ยังเปิดไพ่พยากรณ์เพื่อเป็นการย้ำเตือนความหมาย เพื่อเป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่เพิ่มเติมเพิ่มขึ้น หรือมีนัยยะสำคัญที่มากเกินกว่าที่ท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณสื่อสารมา เพื่อเป็นการเพิ่มความหมาย หรือแนะนำความหมายให้กับผู้ที่ตรวจดวงชะตา ให้ได้รับคำพยากรณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดนั่นเอง อาจารย์จะขออนุญาตมาตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ก่อนที่พวกท่านจะเข้าสู่เนื้อหาหรือคำทำนายคำพยากรณ์ อาจารย์ขออนุญาตให้พวกท่านกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วย เพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชา เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ และอาจารย์จะขออนุญาตอธิษฐานจิตกับท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณแล้วก็สับไพ่เพื่อเปิดคำทำนายให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 นะ ผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนคำทำนายของท่านในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 จากคำบอกกล่าวของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณมีเนื้อหาใจความดังนี้นะในส่วนของเรื่องงานเบื้องต้นในเรื่องงานก่อนงานในเดือนนี้ของพวกท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมีในลักษณะของโปรเจกต์ใหม่ๆมีงานที่เข้ามาหลากหลายมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นรวมกระทั่งผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการก็มีโอกาสที่จะใช้คำว่าร่วมทุนร่วมหุ้นกับ partner ใหม่ๆกับผู้ร่วมลงทุนใหม่ๆมีโอกาสในการเฉลิมฉลองในลักษณะของโปรเจกต์งานที่สำเร็จลุล่วงด้วยดังนั้นเนี่ยอาจารย์มองว่าก็เป็นเดือนที่ดีของผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนอาจารย์เห็นในเรื่องของการย้ายตำแหน่งการเลื่อนขั้นการเปลี่ยนบริษัทใหม่ไปในบริษัทที่ดีขึ้นผู้ที่ทำหน้าที่หรือผู้ที่ทำในลักษณะของธุรกิจส่วนตัวอาจารย์ก็เห็นในเรื่องของการลงทุนที่มากขึ้นการมีหุ้นส่วนที่มาผูกพันธมิตรกับเราหรือมาร่วมลงทุนกับเรานั่นเองก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีแล้วก็เป็นเดือนที่มีโอกาสเข้ามาหลากหลายเลยในเรื่องของการงานส่วนในเรื่องการเงินเดือนนี้ก็จะมีการลงทุนในหลากหลายรูปแบบด้วยจะมีทั้งรายได้และรายจ่ายแต่รายจ่ายจะเป็นลักษณะของการลงทุนการออมการเก็บนั่นเอง ให้พวกท่านมองในรูปแบบพวกนี้ไว้การซื้อฉลากออมสินการซื้อธกส.ในลักษณะของเป็นสะสมทรัพย์ หรือการฝากเงินในลักษณะของพันธบัตรการซื้อกองทุนรวมการเทรดคริปโตที่มันเป็นลักษณะของการลงทุนสามารถกระทำได้หมดในผู้ที่เป็นในลักษณะของพนักงานประจำที่อยากมีเงินออมเงินเก็บแม้กระทั่งผู้ที่จะลงทุนเพิ่มในลักษณะของการเป็นเจ้าของกิจการก็สามารถทำได้ดีในเดือนนี้ด้วยอาจารย์มองเห็นถึงโอกาสนะในเรื่องงานโอกาสในเรื่องของการลงทุนโอกาสในเรื่องของการออมเงินที่เข้ามาจะใช้ไปกับการลงทุนซะเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องของความรักในเรื่องของคนที่มีคู่ครองจะเป็นเดือนที่พวกท่านโฟกัสในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการทำงานที่หลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พยายามมองในมุมของแฟนเราด้วยว่าเขาเข้าใจเหมือนกับที่เราเป็นอยู่หรือเปล่าพยายามให้ความเข้าใจกันพยายามอธิบายให้เขาฟังด้วยว่าเราทำงานเยอะไม่มีเวลาเพราะอะไรอย่าให้เขาเกิดความกังวลอย่าให้เขาเกิดความสงสัยสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนอาจารย์มองเห็นถึงโอกาสในการที่มีคนเข้ามาคุยที่หลากหลายมากกว่า1คนเพราะฉะนั้นถ้าถามอาจารย์พวกท่านยังไม่จำเป็นต้องรีบเลือกนะครับค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนค่อยๆเรียนรู้กันไปมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหลังจากนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีของทุกคนทุกท่านที่เกิดลัคนาราศีเมถุนเลยทีเดียวงานดีเงินมีเหลือจนสามารถเอาไปลงทุนหรือออมได้ส่วนในเรื่องของความรักก็ไม่ได้แย่เป็นในลักษณะของการต้องอธิบายให้เข้าใจว่าเราทำงานเยอะไม่มีเวลาให้เพราะอะไรแม้กระทั่งคนที่โสดเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เจอคนมาคุยแต่เดือนนี้พวกท่านต้องเน้นเรื่องงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุยได้จ้ะคุยได้ศึกษากันได้แต่อย่าเพิ่งรีบเลือกหรือตกลงปรงใจกันเพราะว่ามันยังมีโอกาสหรือมีเวลาในการตัดสินใจอีกพอสมควรอาจารย์ก็ขอเป็นในฐานะอวยพรเบื้องต้นให้พวกท่านประมาณนี้แล้วก็มีคำแนะนำจากท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณที่จะบอกกล่าวให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนเพิ่มเติมในเดือนมิถุนายนหลักใหญ่ใจความคือให้ไหว้ครูบาอาจารย์ที่พวกท่านเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นพ่อปู่ฤาษีพ่อแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พ่อท้าวเวสสุวรรณพ่อพิฆเนศพ่อศิวะเทพมหาราชหรือทั้งพระพรหมพระตรีมูรติพระแม่อุมาแม่รัศมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพศรัทธาอยู่ก็ขอให้ได้อย่าลืมท่านเพราะท่านเปิดดวงให้เราแล้วก็ขอให้ผู้ที่เกิดลัคนาราศีเมถุนกราบไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชาอยู่เพื่อเป็นนัยยะให้ท่านเมตตาเปิดดวงเพิ่มให้เราให้ความสำเร็จหรือให้พรกับเรามากขึ้นแล้วก็อยากให้พวกท่านสนใจในส่วนของบิดามารดา บุพการีของเราด้วยให้เวลาจะเป็นการโทรหาก็ดีพาท่านไปทานข้าวก็ดีจำเป็นนะเพราะบางทีพวกท่านทำงานเยอะจนลืมมองคนรอบข้างไปแม้กระทั่งผู้ที่มีลูกแล้วก็อยากให้เอาใจใส่ลูกของท่านด้วยในเดือนนี้เพราะว่าทั้งบุพการีหรือลูกของท่านเองแม้กระทั่งแฟนของท่านเองเนี่ยก็อยากได้เวลาจากท่านด้วยเหมือนกันดังนั้นต้องแบ่งเวลาให้เหมาะสมหรือว่าเหลือเวลาให้พวกเขาสักนิดหนึ่งแล้วจะทำให้โอกาสใหม่ๆเข้ามาหาอีกมันจะเป็นในลักษณะของฐานบุญด้วยนะส่วนหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่มีเรื่องไม่ดีมากระทบจิตใจเลยถ้าเราแบ่งเวลาได้ถูกต้องก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีแล้วก็อาจารย์มีข้อแนะนำในลักษณะของการเสริมซะมากกว่าไม่ได้การแก้ปัญหาก็ถือว่าพวกท่านคือหนึ่งในลัคนาราศีที่ดวงดีในเดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565 นั่นเองอาจารย์ก็ขอสรุปไว้ประมาณนี้ก่อนในเบื้องต้นแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านนะที่รับชมคลิปอาจารย์จนถึงตอนนี้อยู่ก็ขอให้พวกท่านช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาทุกคนทุกท่านที่มาช่วยงานอาจารย์แล้วก็เป็นโอกาสในการมีคลิปดีๆเพื่อจะไม่พลาดในการฟังคลิปดีๆหรือชมคลิปดีๆที่อาจารย์ทำมาให้พวกท่านได้ดูในทุกๆอาทิตย์หรือทุกๆเดือนนั่นเองก็ขอให้พวกท่านเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาด้วยแล้วก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณบ้านสุวรรณบัญชาให้พรกับทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปอาจารย์อยู่ตอนนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองร่ำรวยสมความปรารถนาทำสิ่งใดก็สำเร็จสำเร็จสำเร็จได้มาซึ่งความโชคดีมีชัยชนะในทุกๆเรื่องให้รวยรับทรัพย์ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ